ทะเลอยู่ข้างหน้าค่ะ อันนี้ไม่น่าได้อ่ะ
เจอยากหรอก
ทะเลอยู่ข้างหน้าค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ มันใหญ่มาก เขียวมาก กว้างมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพชรอยู่ที่วนอุทยานปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นี่ไง อันนี้เนี่ยนะคะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยด้านนู้นเนี่ยนะคะ จะเป็นทะเลค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเพชรจะเข้าไปลองศึกษาเส้นทางธรรมชาติดูข้างในนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยมันมีทางไม้นะที่เหมาะสำหรับคนนั่งวีลแชร์อย่างเพชรเนี่ยนะคะ ไปได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ ไป มาตามมาเลยตามมา อ่าบริเวณนี้เขาบอกว่าเป็นป่าโกงกางใบใหญ่นะคะ เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรจ้ะ มันจะเป็นแบบร่มรื่นนิดนึงนะคะ
เลย
ตรงนี้คือแบบว่ามีต้นไม้เขาน่าจะอนุรักษ์ แต่ว่าทางเรามายากมากป่ะหรือว่ายังไงวะ
ทำไว้เพื่อสกัดคนที่นั่งวีลแชร์โดยเฉพาะ
โอ้โห
เพื่อเขารู้เลยเนี่ย
ทำ
ตรงกลางเลยครับ
เพื่ออะไร
เพื่อสกัดวีลแชร์โดยเฉพาะ
เฮ้ยมันจะต้องวนไปแบบนี้ทั้งตลอดทางไม่ได้นะเว้ย
เอาตรงตรงตรง
ที่จริงเนี่ย ไอ้กระไดเนี่ยนะ ควรจะทำเป็นทางลาด
อ่า
เพราะไม่งั้นเนี่ย มันก็จะยกลำบากมาคนเดียวไม่ได้อะ อันนี้ไม่น่าได้อ่ะ เออ เฮ้ย เราไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมไม่แบบสร้างให้มันให้มันวนโค้งไปนะ นึกออกปะคะ เออ แต่พอทำมาแบบนี้ปุ๊บ คือทางคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์ไม่สามารถที่จะไปได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยวิดีโอเนี้ยก็คงจะทำแล้วก็ลงใน YouTube เพื่อที่จะได้ไปเห็น ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้เห็นแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญนะ ที่จะต้องนึกถึงเราบ้างอะไรเงี้ย รวมทั้งผู้สูงอายุด้วย บ่นยาวหน่อยนะ เพราะว่าเซ็ง เซ็งสุดขีดเลย กลับก็ได้วะ อันนี้คือดิฉันต้องวนรถกลับนะคะ แล้วก็กดไปต่อนะจ๊ะ
ต่อเลย ได้ได้ไหมครับ
ไปดูทะเลแป๊บนึง ทางด้านนู้น อยากให้ได้มารู้สึกกับเราอะนะว่าแบบลมมันสบายอะแล้วก็ มันไม่ค่อยเหนียวตัวนะตรงเนี้ยเออ
ดูดูดู
นี่ ดึงไม่ใช่ดึงหน้าดึงหน้าดึงหน้า ไปเที่ยวกันมาเมื่อกี้นะคะ ร้อนมากแต่ก็สวยมากนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือหิวมากทุกอย่างมากหมดนะคะ นี่ดูแต่อาหารทั้งนั้นเลย ตอนนี้เพชรอยู่ที่ร้านป้าเอื้องป้าอิ่งนะคะ อยู่ที่ปราณบุรีสามร้อยยอดนี่แหละค่ะ ก็ร้านนี้เขาขึ้นชื่อนะเรื่องปู ต้องมาแน่ต้องกินปูนะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นของทะเลสดอื่นๆนะคะ ที่สั่งเอาไว้ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีอะไรบ้าง อร่อยแน่นอนจ้ะ
ร้อนร้อน
ว่าถ้าจะมาใช่ถ้าจะมาเที่ยวร้อนๆแบบนี้นะคะ น้ำดื่มสะอาดเป็นเรื่องสำคัญจ้ะ เราต้องดื่มน้ำดื่มสิงห์นะคะ สดมาก อันนี้เนื้อปูเป็นก้อนจ้ะ มาก
คิดว่าร้านนี้ใช้ได้ป่ะ
โอเค
โอเคนะ คือคนถ่ายก็ไม่ค่อยได้กินหรอก เออ
แต่คนถูกถ่ายนี่กินตลอดนี่ไม่หยุดเลยนะ